สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้มาเจอกันในเกม ROV ช่วงนี้เพื่อนๆเครียดปะ ทั้งโควิดทั้งอะไรนะ ไปไหนก็ไปไม่ได้นะ แถวบ้านผมสมุทรปราการนี่ก็ตัวดีนะ เพราะฉะนั้นเราเล่นโหมดบันเทิงกันดีกว่า โหมดทางเดียวเนี่ยแหละ น่าจะคลายเครียดได้ดีนะครับ ป่ะไปดูกันดีกว่า ไม่ต้องสนใจชื่อเพื่อนผมนะฮะ โหมดนี้นะครับต้อง อุ้ยซาต้า น่าจะเกิดนะเล่นซาต้าโหมดนี้นะ แป๊บนะแม่เล่นเกมนี้จบ แป๊บนะ <laughs> โอเค โห ดูชื่อทีมนู้นดิ โอเค โอ้ น้องสาวผมนะเมื่อกี้ เข้าความของขวัญ โอเค ต้องออกเวทนะฮะ ต้องออกฟื้นฟูมานานะ ไม่งั้นเราจะไม่มีมานาพอที่จะเล่นนะ กลับเกิดไม่เพิ่มมานานะโหมดนี้ เล่นยากนิดนึงนะฮะ Hello my friend เอ้า ลากกันไปไหนแล้ว โอ้โห เพื่อน โอ้ย หลังย่างงี้ มึงช่วยมันหรือช่วยกูนี่ มาดิ ก็มาดิ ดูนะขนาดออก มานาเด้งมาตั้งหลายอันนะ มานายังจะไม่พอใช้เลย จะแพ้หรือชนะนี่ ถอยก่อน มีแต่เลือดให้เก็บนะครับ อุ้ย โอเค โอเค โอ้ โหผมกดผิดนะเฮียเมื่อกี้ โอ้โห เสียชื่อหมดเลยว่ะ กดผิด เสียชื่อนะครับ เสียชื่อจริงๆอันนี้ โอ้แม่งไม่เอาอันนี้ผม เออ มีแต่ถึกๆวะ โอ้มึงโอ้โห จะเข็นมันไปไหนวะ โอ้โห เชื่อมึงแล้ว <laughs> ลิงบ่นนะฮะ โอ้จากนี้ก็แตกเลยครับ แบบนี้ก็แย่ดิเพื่อน โหมดนี้นะผมว่ามาหลอดดีนะ สำหรับ fighter นะ ส่วน mage ผมว่ามังกังก้า carry นี่ ผมให้ลาวิล support นี่น่าจะแอนเนเต้นะดีสุด ในโหมดนี้นะ แวนอยู่ขวา ปั๊มปั๊มปั๊ม โอ้ไม่ตาย ต้องได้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  ผมไม่ได้สักตัวเก้ หล่อเลี้ยว ไม่ได้นะ ถอยได้ถอยเด้อ โอ้ไม่ติดโอ้ อย่าด่าผมกล้านะผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะพูดไว้ก่อน ออกตัวให้ก่อนเลยเดี๋ยวโดนด่า มีคนมาท้าผม1-1ด้วย FC เนี่ยแหละ อยากจะบอกว่าผมสู้ใครไม่ได้หรอกครับอย่ามาท้าผมเลย หย่องเลยกู แพ้หรอ แพ้หรอเหี้ย ไม่แพ้หรอก มันก็ ข้ามดิ เข้าสวย เอาดิป้อมหมาโอ้โห ลิงไม่จับเลยวะ คอมโบไม่เป็นนะครับคอมโบอะไร3 ครั้ง 4-5 ครั้งอะไรนะ อย่าด่าผมกากเด้อผมทำไม่เป็นจริง ถอย ถอยสิ โอ้ยไม่ถอยเลย โอ้โหขอโทษ มาเหอะ ถอยได้ก็ถอยนะ บูไปทำไมฮะ อยากยอมตายจังเลยอ่ะอยากได้เลือดใหม่ เอาแบงก่อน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  โอ้กูยอมตายไม่ทันแล้วมั้ง ยอมตายผิดจังหวะ อันนี้แม่งเลย น่าจะทันอยู่นะฮะ แรงๆไปเลย โอ้ยนี่เขาดันออกอย่างเดียวเลยนะสวยลิงโอ้โห ลิงทำดีมากๆ โอ้โห ลิงสวยวะ ขาด40 บาทว่ะครบแล้วตังค์ รอก่อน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 เพราะว่าออกไปนี่เราซื้อไม่ได้นะต้องรอ แม่ลิงทำดีจริงๆลิงมาท้ายเกมว่ะ พลิกเนี่ย พลิกเนี่ยมันเล่นไปโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ ใครจะได้MVP เนาะ เดี๋ยวมาว่ะโอ้ skin เท่ด้วย โอเคลูกเพ่ ตลกชื่อพวกนี้ว่ะ โอ้เกือบ MVP เหมือนกันนะฮะ damage ที่ทำ 27% นะ teamfight โอเค ก็ประมาณนี้นะครับโหมดนี้ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับ